งานการตรวจสอบประวัติพฤติการบุคคลที่ต้องการเดินทางไปต่างประเทศเพื่อออกหนังสือรับรองความประพฤติ งานวิเคราะห์ข่าวด้านความมั่นคงทางเศรษฐกิจ สังคม การเมือง การก่อการร้าย และอาชญากรรมข้ามชาติ งานการฝึกอบรมหลักสูตรการข่าวและการรักษาความปลอดภัยบุคคลสำคัญให้กับตำรวจสันติบาลและหน่วยงานอื่นๆในสังกัดสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ผลงาน ได้รับข่าวสารจากหน่วยข่าวกรองต่างประเทศระบุว่าบุคคลผู้นี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายฮิชบัลเลาะห์นำไปสู่การตรวจค้นสถานที่ซุกซ่อนยุทธภัณฑ์เคมีภัณฑ์ที่จังหวัดสมุทรสาครพบของกลางที่เป็นส่วนประกอบของสารตั้งต้นในการประกอบวัตถุระเบิด จากสถานการณ์ภัยคุกคามทั้งภายในประเทศและต่างประเทศที่มีผลกระทบต่อความมั่นคงในด้านต่างๆโดยเฉพาะการก่อการร้ายและอาชญากรรมข้ามชาติซึ่งปัจจุบัน ผู้มีฉายาว่าบินลาเดนแห่งเอเชียที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ในฮัมบาลีเป็นสมาชิกระดับแกนนำกลุ่มก่อการร้ายเจมาอิสลามิยะหรือขบวนการ เจ ไอ มีความเชื่อมโยงกับกลุ่มอัลกออิดะห์ที่มีนายบินลาเดนเป็นหัวหน้า
คนข้างหน้าก็ วี ไอ พี นะครับ ดึง เอามือลงครับ ขอบคุณมากครับ โอเค น้องๆที่จบม หก เดี๋ยวท่านสารวัตร วัชรสิทธิ์ จะมาแนะนำนะครับ เผื่อมีใครอยากจะเป็นตำรวจนะครับ น้องๆครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีนะครับ ว่าปัจจุบันนี้ประเทศไทยของเราเนี่ย กำลังเผชิญกับปัญหาความมั่นคงของชาติ นะครับ ซึ่งเป็นหน้าที่โดยตรงของตำรวจสันติบาล ใน และต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นสามสถาบันหลักคู่บ้านคู่เมืองเราตลอดมานะครับ ประเทศเวียดนามเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยการที่เขาจะปลูกฝังจิตสำนึกอะไรให้กับประชาชนในชาติของเขาเนี่ย เขาจะสอดแทรกเข้าไปในทุกรายวิชาที่ได้เรียน นะครับ ทุกวิชาเขาจะสอดแทรกวิชาสร้างจิตสำนึกเข้าไปด้วย ไม่ได้แยกว่าเอาน้องจะเรียนเลขก็ไปเรียนเลข น้องจะไปเรียนเลขาคณิตก็ไปเรียนเลขาคณิตจะไปเรียนดนตรีก็ไปเรียน ใครชอบอะไรก็ไปเรียนอะไร ไม่ใช่อย่างนั้นครับ นะครับ มีการปลุกระดมทางความคิด มีการ แอบอ้างสถาบัน ดึงเอาสถาบันพระมหากษัตริย์ เข้าไปเกี่ยวข้องกับความขัดแย้ง นะครับ เพื่อเป็นการ แย่งชิงอำนาจทางการเมือง นะครับ ประชาชนบางคนเกิดความสับสน บางครั้งก็ตกเป็นเครื่องมือของกลุ่มบุคคลกลุ่มนี้ นะครับ ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่ากลุ่มบุคคลเหล่านี้ไม่สำนึก ในความเป็นชาติไทยของเรา ไม่ซาบซึ้งว่าประวัติศาสตร์ของชาติไทยเรานั้นเนี่ยกว่าจะเป็นไทยมาได้จนถึงทุกวันนี้ช่วยเชียร์คนเวียดนามเนี่ยให้ชนะคนต่างชาติ สร้างความภาคภูมิใจในชาติพันธุ์ของตนเอง นี่คือเวียดนามเมื่อก่อน แต่เอาล่ะ ทุกวันนี้เวียดนามอาจจะไม่ถึงขนาดนั้นแล้วนะครับ เพราะเขาก็กลับมาสร้างความสามัคคีในชาติของเขาได้ แต่ประเทศไทยของเราสิครับทุกวันนี้ แบ่งแยกดำหน้ากากแดงหน้ากากขาวอะไรก็ไม่รู้มากมายไปหมด หน้ากากหนุมานเข้ามาอีก เหลือแต่หน้ากากทองยังไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นประเทศไทยเราทุกวันนี้จึงอยู่ในช่วงที่จำเป็นที่ต้องรณรงค์ในเรื่องสร้างจิตสำนึกกันบ้างนะครับ จิตสำนึกคืออะไรครับ จิตสำนึกคือความรู้สึกนะครับ บางประเทศพิสดารกว่านั้น เปลี่ยนทุกปี ถือว่าเป็นสมบัติผลัดกันชม พอถึงปลายปีประมาณเดือนพฤศจิกายนเนี่ยครม.ก็จะมาโหวตกันว่าปีหน้าจะให้ใครเป็นประธานาธิบดีนะครับ ประเทศที่กล่าวฝรั่งเนี่ยเขาถือว่าหัว head head of state พอแปลไปเป็นเป็นภาษาไทยไม่ได้แปลว่าหัวของประเทศ แปลว่าประมุขของประเทศ ประมุขมุขะแปลว่าหน้านะครับ คือทุกประเทศจะต้องมีประมุข มีประมุขเป็นแบบอื่น ส่วนใหญ่ก็จะเป็นประธานาธิบดี ประเทศที่มีประมุขเป็นประธานาธิบดีนั้นเนี่ยบางครั้งก็อยู่ได้นาน หมายความว่าวาระหรือเทอมเนี่ยมันนาน เช่นฝรั่งเศสก็อยู่ได้ถึงเจ็ดปี ต่อมาก็ลดลงมาเหลือหกปีห้าปีตามลำดับนะครับ อียิปต์สมัยมูบารักแกก็อยู่ได้หกปี แต่แกก็หกแล้วหกอีกในที่สุดเขาก็ปฏิวัติยึดอำนาจคืนจากแกนะครับ อย่างประธาน